ครับเรียน ท่านดอกเตอรขาว ท่าน ดอกเตอรแกงเอามิตรด็อกเตอร์ <laughs> ท่านคารมแล้วก็คุณพ่อประมวลพ่อแม่พี่น้องบ้านจะน้อง คุณหมอมาฉีดวัคซีนบ่ คือมันรู้หรอเอาเบาแบบเป็นกันเองเนาะวันนี้ก็ หา แนวมาตัวตะวันจะดอกอยู่เรื่อย <laughs> มาซีเทียเรามาใส่แต่ยาหอมไปมันต้องตัวก่อนนะครับความจริงมันจึงสิเกิด แต่บ่ตัวมันบ่มีความจริงนะ <laughs> ความจริง กับตัวมันอยู่น้ำกัน มันคือกันแหละครับข่าวดีกับข่าวร้ายมันอยู่น้ำกัน <laughs> การวันนี้ก็ ดีใจครับที่พ่อผู้ใหญ่แล้วก็ท่านอาจารย์ดอกเตอรขาวเป็นประสาน ท่านคารมก็เดินสายไปหาทำบุญ <laughs> ออกจากบ้านพระข้าวแล้วนี่ผมยังสิไปได้มัน <laughs> ก็ตามที่ได้รับข่าวก็ก็ที่เป็นการพัฒนาบ่อนี่แหละครับเพราะว่าผมตัวผมเองนี่เขามารับใช้พ่อแม่พี่น้องได้ประมาณจากเจ็ดเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนนะครับ เดือน มีนาเลือกตั้ง ก็ ประมาณเมษาจังได้เขาทำงานนะครับ ช่วงที่เขาทำงานมากก็เจอมรสุมหลายอย่างกระลอกกระล้อมอยู่กับรพสตเป็นส่วนมากนะครับ จนว่าคนเคยกัน ก็ดีใจนะครับดีใจแท่นบัญจนอง ตามจริงๆแล้วผมนี่ ว่าถ้าได้ยินข่าวว่าที่มี โครงการเกี่ยวกับบ่อพันขันนี่สิไปเลยครับไปกับเลขาเนี่ยครับเลขาประยูรดวงจันทร์นี่ไปเสนอเขาที่ได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมก็ เดือนก้อนนี่ก็ได้ ให้พลังงานจังหวัดลงมาเบิง เพิ่นแต่แต่เฮ็ดมานี่บ่เคยมีหม่องใดที่เหมาะสม ซ้ำตำบลจำปาขันจักหม่องหม่องอื่นมีแต่เฮ็ดโครงการไปตัวครับบ่มีหนองน้ำก็เฮ็ดให้มันมีมีเอาเอาพลังงานมาลงแล้วก็ เจ็ดคน ใส่ได้คนเดียวครับอีกหกคนใส่น้ำบ่ได้เพราะว่าน้ำมันบ่หลายแต่ว่าบ่อนี่เป็นของจริงเลยครับสัมผัสได้ ทั้งพื้นที่เหตุการณ์เกษตรกับประมาณแปดสิบ แปดสิบไร่ ก็เหมาะสำหรับ ใส่พลังงานทดแทนนะครับก็คิดว่าที่เอามาลงบ้านจะนองนี่แหละเพราะบ้านบนท่านบ่มีหม่องลง ก็ หลายๆโครงการนะครับมื้อนี้ตามที่ท่านดอกเตอร ได้มาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้อง จัดกิจกรรมเพราะว่ามื้อนี้ เป็นมือบ้านจะนองเศร้าเกี่ยวเข่า มื้ออื่นยังสิเริ่มเกี่ยวนะครับ มื้อนี้จังใดก็ต้องคุยให้มันให้มันตกแตก เพราะว่าทาง อาจารย์ดอกเตอรขาวเพิ่นก็ได้มารวมประชุมจริงๆแล้วต้องเอาคนทั้ง จัดอยู่บ่เอาคนทั้งเด่นลาดมาพูดคุยนำนะครับ เอาพวกที่บ่เห็นด้วยมาคุยนะครับพวกเห็นด้วยบ่ต้องเอามาเพราะว่าจังได๋ก็เฮ็ดอยู่แล้ว ครับก็ที่ ตามที่ผมเกิดได้ง่ายมากครับว่าจะเห็นสสที่เอาใจใส่ประชาชนนี่แหละครับก็พ่อแม่พี่น้องก็อย่าไปคิดที่หยังมากว่า สิยุบพรรคใด ว่าจะเห็นงานไหน พี่น้องอยู่ดีสบายครับตอนนี้ คาดว่าราคาเขาสิขยับขึ้นอยู่จากห้าบาทเป็นหกบาท จากหกบาทขึ้นเป็นเจ็ดบาทมันไปขึ้นหลายบ่ได้ครับ มันมันสิขึ้นคือกันกับน้ำมัน มื้อนี้ขึ้นสามสิบตังค์ โอ้มื้อนี้ขึ้นสองบาท มื้ออื่นลดยี่สิบตังค์ไปนะ <laughs> เจ้าหน้าได้กำไรล้วนๆเลย เขาคือกันนะครับอย่าไปขายนะครับอย่าไปขายเอาไว้ถ้าไอ้ เกษตรเกษตรอำเภอธนาคารออมไอ้ธนาคารธกสเพิ่นสิให้อยู่ครับให้หลายกว่า บ่บ่ไปขายกับบ่มีการรถเกี่ยวอยู่ <laughs> เออแนวไหนมันปนกันเยอะเอาปีนี้ก็ ดีนะครับก็หันเข้ามาเกี่ยวกับบ่อพันขันนะครับบ่อพันขันนี่ผมได้นำเรียนท่านสสคารมนี่ลงพื้นที่ ร่วมทั้งข้างพุ่นกับข้างพี่สี่เทียแล้วครับสี่เทีย สมกับเพิ่นอยากพัฒนาบ่ออีหลีนะครับ แต่ว่าสิได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดก็สิยุบสภา <laughs> แหม ก็สิได้เฮ็ดอยู่ดอกเพิ่นตั้งใจแฮงตั้งใจโครงการที่เพิ่นนำเข้าเสนอสภานี่ ทางหินกองก็ได้เฮ็ดแล้วครับได้เฮ็ดแล้วห้าสิบกว่าล้าน ก็บ่อพันขันนี่ ลำดับแรกมันต้องมันต้อง ขุดลอกกันครับขุดลอกปรับภูมิทัศน์ มันจึงสิเฮ็ดแนวอื่นไปได้นะครับ ก็ พ่อแม่พี่น้องบ้านยานองก็เตรียมตัวรับ รับทั้งสิรับเสด็จทั้งสิต้อนรับรัฐมนตรี เป่าเกี่ยวเขาให้มันแล้วก่อนสิ้นเดือนนี้เด้อ วันที่สองธันวานี่ก็ อาแต่ อาจารย์ดอกเตอรขาวเพิ่นกราบทูลได้ก็สิ แวะมานี่ ส่วนท่านว่าถัดไปก็เป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวของท่านสสคารม ก็สินำมาลงนี่ ก็สิได้ก่อนที่ได้ต้อนรับเพิ่นมันต้องหัดก่อนได้ฟ้อน ได้ยั่งผู้ฟ้อนยั่งบ่ อยู่นี่บ่ <laughs> เพราะว่าบ้าน ยานองนี่มีจุดแข็งในการต้อนรับผู้มาเยือน ก็ ยังกันได้ต้อนรับท่านคารมเป็นทางการจักเทือ ช่วงนี้เพิ่นก็บ่ว่างแล่นขึ้นแล่นลงกรุงเทพนะครับ ไปสภา ก็ดีใจนะครับดีใจที่เพิ่นมาประสานผมให้เฮ็ดโครงการพุ่นครับสี่เลนมาแต่บ้านพนท่านสี่แยกบ้านพนท่านหมดครับ ก็สิว่าสี่เลนไปไหนดอกก็สิสี่เลนน้อยๆมันติดเฮียนมันก็ครั้ง ก็มันติดจากหัวเขาก็ที่ขยายเอาดอกแต่เพิ่นให้มาอีหลี เพิ่นก็มาใส่ยาหอมผมไว้คือกัน เพิ่นว่าสิเขียนแบบมาทั้งหมดแล้วครับเขียนแบบมาบ้านยานองนี่ก็ขยายเข้ามาเลยนะครับแล้วก็เป็นถนนลาดยางอ้อมบ่อพันขัน เป็นเป็นลู่ลู่วิ่งนะครับเป็นลู่วิ่งตามที่แบบเพิ่นได้เขียนไป ก็ ผมก็ที่ทำหน้าที่ให้มันดีที่สุดสมกับพ่อแม่พี่น้องไว้วางใจให้มาพัฒนาท้องถิ่นของเฮานะครับก็บ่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 ได้ บ่ยากผมบ่ยาก โทรไปตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อน ช่วงนี้กำลังให้กองสร้างเพิ่นสำรวจ ป่า ป่า บ้านยานองอยู่ครับว่าสิเฮ็ดถนนรอบ ให้มันเที่ยวอ้อมได้ กับป่า ป่าไอ้ไอ้ไอ้ ดง ดงเล่าบูดนะครับดงเล่าบูด ดงเล่าบูดนี่สิเฮ็ดเกี่ยวเขาแล้วเฮ็ดเลยนะครับเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้ไป ใส่ เก็บเห็ดเก็บหยังสะดวกสบายนะครับ สำหรับ ที่ดินสิออกมาเมื่อใดอีกเดี๋ยวสิ มีหนังสือแจ้งมาให้พ่อแม่พี่น้องผู้มีติดถนนมีที่ติดดงระบูดเพราะว่าบ่ให้มัน บ่ให้มันได้ผิดกันนะครับเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบ เอิ้นไปคุยก่อน ว่า เพิ่นเทศบาลเพิ่นไอ้ทางรัฐเพิ่นขอคืนพื้นที่สาธารณะนะครับ มันตะกี้มันมันบ่ได้ซื้อดงระบูดนะครับมันเป็น ที่ที่สาธารณะที่เลี้ยงกล้วย บ้านนี้เฮามีงัวเฮาก็เอางัวไปเลี้ยงนำบ่ได้เลี้ยงแต่กล้วยเด้ เลี้ยงแต่งัวแต่กล้วย ทางนั้นมีถนนแล้วเอาถนนเก่าครับที่เฮ็ดถนนแต่ทางพี่กับทางหน้ามันกับทางข้างด้าน ทางบ้านตะเนน ก็นำเนียนให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับทราบแต่มื้อนี้เดี๋ยว ให้ท่านคารมพูดคุยแนวทางในการของงบประมาณมามันก็มีหลายส่วนที่ที่ไปขอนะครับเพราะว่า ผมขอมาแรกๆเห็น ฝ่ายบริหารนี่เพิ่นไปขอโครงการพระราชดำริอย่างเช่นอาจารย์ขาวเพิ่นได้นำเรียนพ่อแม่พี่น้อง ผมก็ดีใจครับว่ามันได้แล้วครับว่ามันได้คักๆแล้ว ผมก็สิมาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดนะว่าพันขันนี่มันบ่มีเคยมีหน่วยงานไหนลงมาเฮ็ด ก็มั่นใจว่าสิได้แล้วเพิ่นเพิ่นเอิ้นประชาคมเพิ่นเอิ้นประชุมอยู่เทศบาลผมเป็นสมาชิกนะครับ ไป ลงสื่อลงอย่างแล้ว ก็บ่บ่ผมก็บ่รู้ว่ามันไปจังไดมาจังไดจังบ่ได้ ก็บ่เป็นหยังนะครับ ช่วงของผมนี่ก็ สิพัฒนาให้มันได้ ก่อน เบิดวาระนะครับ ดังนั้นก็มีแนวน้ำเลียนเพราะว่าบ้านยานองนี่ผมมาดูแล้วมามีแต่มา <laughs> เบ้าให้ดีใจอยู่บ่ได้จักเทื่อ ก็เดี๋ยวนี้คงสิ ได้ เป็นรูปธรรมแต่ต้องได้นะครับ ส่วนผมก็มีสำนีนะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปได้ท่านคารม ได้พูดคุยแนวทางในการไปขอที่สภานะครับผู้ใดมีโทรศัพท์ก็คงจะเห็นนะครับเห็นการพูดคุยในสภาเพราะว่า ตั้งแต่ผมเกิดมาก็ว่าจะเห็นเอาหยิบยกเอาบอพันขันเข้าไปพูดในสภานะครับ สำหรับผมก็มีแนวพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ